ซื้อมาเป็นครั้งแรกจริงๆแล้วเคยกินนะคะเคยกินแต่ว่าที่เขาขายสำเร็จที่เขานึ่งให้แล้วหรือว่าเผาให้แล้วยินดีต้อนรับคุณนิดละไมลีธนาอ่านไม่แน่ใจค่ะไม่อ่านดีกว่ายินดีต้อนรับนะคะสวัสดีน้องภูมินจากพี่สวัสดีค่ะน้องเวทินจากพี่วิไลวันนะคะสวัสดีค่ะน้องปูจากพี่ลำดวนจ้า สวัสดีค่ะยายแตนจากแม่เอกกัลยาค่ะสวัสดีพี่จอยจากน้องอำไพค่ะสวัสดียายแตนจากพี่จันยานะคะอะไรลูก ไม่เห็นค่ะลูกสวัสดีคุณสวัสดีค่ะคุณวันใหม่จากแม่เอกกัลยาค่ะสวัสดีค่ะเอจากพี่กบนะคะ สวัสดีพี่กบนะคะจากป้าโมค่ะนะสวัสดีจากกบกบนะคะจากพี่ลำดวนค่ะจ้านะคะถ้าเติมอักษรผิดก็ชีวิตเปลี่ยนนะคะ น้องกบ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 จากแม่เอกกัลยาค่ะ พี่ปีชาไปไหน <laughs> น้องปูถามนะคะพี่ปีชาไปไหน กินข้าวกินปลากันหรือยังคะเพื่อนๆที่ไหนเป็นยังไงบ้างคะฝนตกกันหรือเปล่าเนาะวันนี้สมุทรสาครฝนตกนะคะช่วงเย็นส้มยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะโมตีค่ะรุ่นเดียวกับพี่หยีนะคะรุ่นเดียวกับพี่เวทินนะคะจากคุณครูใจใจค่ะสวัสดีจ้าน้องส้มจากพี่ลำดวนค่ะสวัสดีพี่ลำดวนนะคะยินดีต้อนรับจ้าทีนี้ว่าเอาไฟดับแล้วเอา ไฟดับแล้วเอา ไม่แน่ใจว่าคุณวันใหม่อยู่จังหวัดอะไรวันนี้ฝนตกหรือเปล่าคะที่นี่สมุทรสาครฝนตกค่ะชื่อเล่นทั้งชื่อจริงทั้งนามสกุลอ่านรวบได้เลยนะคะแต่ถ้าคอมเมนต์ไหลลื่นๆนะคะไหลลื่นๆๆก็ได้แค่ชื่อเล่นอย่างเดียวค่ะ ไม่งั้นจะริ้นรัวเลยถ่ายคลิปก็ได้วันมันหวานญี่ปุ่นมา3 โลก็เลย ตั้งเตาถ่ายเลยค่ะถ่ายคลิปทิ้งค่ะยินดีต้อนรับครูใจด้วยนะคะสวัสดีน้องจอยจากป้าโมค่ะสวัสดีป้าโมจากน้องหวานอัจจิมานะคะสวัสดีพี่เวทินจากน้องหวานจ้ะ ยินดีต้อนรับทั้ง15ดวงเนตรเลยนะคะ สวัสดีลำดวนจากป้าโมพาขวัญค่ะ นะคะยินดีต้อนรับพี่ลำดวนด้วยจ้า สวัสดีค่ะยายลินคนสวยจากคุณครูใจใจค่ะสวัสดีค่ะครูใจใจคนสวยจากแม่พัชรินจากยายแตนซ่าสวัสดีครูใจจากพี่แววตาค่ะสวัสดีเพื่อนกบจากยายแตนแสงอาทิตย์นะคะสวัสดีจ้าแตนจากพี่ลำดวนค่ะ ถ้าเติมอักษรผิดชื่อถ่ายคลิปก็ได้วันมันหวานญี่ปุ่นมา3 โลก็เลย ตั้งเตาถ่ายเลยค่ะถ่ายคลิปนะคะสวัสดียายแตนจากน้องอำไพค่ะสวัสดีพี่จอยจากยายแตนแสงอาทิตย์นะคะสวัสดีน้องแววตาจากพี่วิไลวันค่ะสวัสดีเพื่อนใจอยากด้วยค่ะขอตัวก่อนค่ะขอบคุณมากนะคะคุณวัชรีทำงานอยู่ก็ยังแวะมาทักทายส่งกำลังใจขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีป้าโมพาขวัญค่ะมัดรวมทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับจากพ่อใหญ่นะคะสวัสดีน้องหวานจากพี่แววตาค่ะน้องหวานขึ้นต่อส้มนะคะทุกคนสวัสดีจ้าพี่ตุ๊กตานะคะ แม่บอกว่าได้หลายคำแล้วนะคะได้แม่เป้งได้ตำจอกได้ตาสวดด้วยค่ะได้ตาสวดด้วยเคจ้าพี่โอเคจ้านายักด้วยค่ะขอตัวก่อนค่ะขอบคุณมากนะคะคุณวัชรีทำงานอยู่ก็ยังแวะมาทักทายส่งกำลังใจขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีป้าโมพาขวัญค่ะ พี่วิทย์สวัสดีคุณวัชรีนะคะป้าโมสวัสดีคุณวิทย์ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนคนเดียวทยอยตามไปเที่ยวบ้านนะคะจากคุณกิติยานะคะนิดนึงนะคะเพื่อความสว่างนะคะสว่างของใบหน้านะคะ คุณวัชรีสวัสดีใครอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีพี่กบนะคะจากคุณวัชรีค่ะสวัสดีค่ะพี่รินจากพี่กบภูสันนินะจันน้องปูตอบกับประจ้าใช่ใช่พี่จอยต้องแบบนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณอาแตนแสงอาทิตย์นะคะโอเคค่ะแบบนี้โอเคเลยค่ะพี่จามจากพี่วิทย์ค่ะสวัสดีป้าโมจากพี่จันยาค่ะสวัสดีพี่เวทินด้วยค่ะสวัสดีค่ะป้าโมจากแม่เอกกัลยาค่ะสวัสดี คุณเอพยักยาวๆเลยค่ะสวัสดีครับคุณวัชร เอาใหม่ค่ะขออภัยค่ะสวัสดีครับคุณพัชรินจากคุณวันใหม่สดใสค่ะสวัสดีค่ะคุณวัชรี สวัสดีป้าโมจากพี่แววตาค่ะสวัสดีค่ะน้องปูคนสวยจากพี่กบค่ะสวัสดีคุณเอพยักจากน้องอำไพค่ะขอลงเบาๆก่อนครับจากพี่วิทย์ดีภูมินจากพี่แววตาค่ะสวัสดีน้องภูมินจากพี่วิทย์คาราคสังนะคะสวัสดีค่ะน้องภูจากน้องอำไพค่ะ หรือห้าวแท้ๆหายไปเลยนะจ๊ะใช่ คุณวิทย์ป้าโมเรียกค่ะสวัสดีคุณแววตาจากพี่วิทย์ค่ะสวัสดีพี่เอจากพี่กบค่ะไปตำจอก เอาโดนก็ไม่ได้นะคะโดนก็ไม่ได้นะไฟเราอะ เหมือนจะเริ่มห้างแล้วเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยดี <laughs> ดูนะคะเพราะว่า เพิ่งซื้อมาเป็นครั้งแรกจริงๆแล้วเคยกินนะคะเคยกินแต่ว่าที่เขาขายสำเร็จที่เขานึ่งให้แล้วหรือว่าเผาให้แล้วอย่างค่ะรุ่นเดียวกับพี่หยีนะคะรุ่นเดียวกับพี่เวทินนะคะจากคุณครูใจใจค่ะสวัสดีจ้าน้องส้มจากพี่ลำดวนค่ะสวัสดีพี่ลำดวนนะคะยินดีต้อนรับจ้าแรกๆก็เคอะเขินๆพูดไม่ค่อยเก่งไปๆก็ริ้นรัวค่ะพี่จอยสวัสดีป้าโมจากยายแตนแสงอาทิตย์นะคะสวัสดีน้องจอยจากพี่ลำดวนค่ะสวัสดีน้องปูอ้ำไพจากพี่แววตา สวัสดีค่ะพี่กบไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่เอื้องไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านน้องหวานนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะเดี๋ยวส้มขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะนิดนึงนะคะเพื่อความสว่างนะคะสว่างของใบหน้านะคะ ยินดีต้อนรับคุณเอพยักษ์ด้วยนะคะเพื่อนๆทักทายได้นะคะทักทายคุณเอพยักษ์ได้นะคะทักทายคุณกิตติยาด้วยค่ะคุณกิตติยาทำฟู้ดทักอยู่ที่เบลเยียมแบบว่าซื้อมานานแล้วใช่ไหมคะก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้ววันนี้มีมันญี่ปุ่นนะคะมันหวานญี่ปุ่นเพิ่งต้มเสร็จก่อนขึ้นไลฟ์ได้สักครู่เดียวเองนะคะ สวัสดีพี่วิไลวันจากเยแตนค่ะสวัสดีเพื่อนแววตาจากพี่กบนะคะสวัสดีพี่ลินจากพี่แววตาค่ะยินดีต้อนรับคุณวันดีสมัครสมานด้วยนะคะกินไปแล้วหน่อยนึงนะคะมันหวานญี่ปุ่นนะคะลองซื้อมากินดูนะคะ ลองซื้อมากินแล้วลองซื้อมาต้มดูปกติเราเคยซื้อแต่แบบว่าคุณไม่แน่ใจอ่านภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเป็นคนไทยนะคะกรุณา ได้โปรดพันกันนะคะพี่จอยสวัสดีพี่แววตาค่ะเวลาพี่จอยสวัสดีนะคะพี่จอยตอบกลับให้ขึ้นชื่อในคอมเมนต์นิดนึงนะคะหรือไม่ก็พิมพ์ชื่อเขาครับคลื่นลมสงบดีนะครับจากน้องอัมภัยนะคะพี่เวทินถามน้องอัมภัยว่าสวัสดีน้องอัมภัยคลื่นลมสงบดีไหมครับดูคลิปให้ทุกคนนะคะขอบคุณมากเลยค่ะคุณวันใหม่สดใสขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีครับคุณลำดวนจากพี่วิทย์ค่ะ ยินดีต้อนรับคุณวัชรีสวัสดีใครอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีพี่กบนะคะจากคุณวัชรีค่ะสวัสดีค่ะพี่รินจากพี่กบภูสันนิได้จังเลยที่เราได้เจอกันวันนี้นะคะสวัสดีคุณกิติยาจากเบลเยียมนะคะเบลเยียมน่าจะเช้ากว่าประเทศไทย 5-6 ชั่วโมงไหมคะ แรกๆก็เคอะๆเขินๆพูดไม่ค่อยเก่งไปๆก็รินรัวค่ะพี่จอยสวัสดีป้าโม่จากยายแตนแสงอาทิตย์นะคะสวัสดีน้องจอยจากพี่ลำดวนค่ะสวัสดีน้องปูอ้ำไพจากพี่แววตาน้องหวานต่อพี่ส้มเลยนะจ๊ะทุกคนสวัสดีจ้าพี่ลินจากพี่ลำดวนค่ะสวัสดีจ้าพี่ส้ม300เหรียญ เปลี่ยนไปดูนะคะเพราะว่า เพิ่งซื้อมาเป็นครั้งแรกจริงๆแล้วเคยกินนะคะเคยกินแต่ว่าที่เขาขายสำเร็จที่เขานึ่งให้แล้วหรือว่าเผาให้แล้วอย่างพี่แววตาวันนี้ไป ดูอะไรไปกินหน่อไม้บ้านพี่แววมานะคะทยอยตอบคอมเมนต์ดันคลิปก่อนค่ะโอเคจ้าน้องปูวิวนิ่งมากของ พี่ส้มใกล้หมดเวลาแล้วค่ะไปดีๆค่ะลูก ไปดีๆค่ะลูกทำไมของเยอะจังพูดแบบนี้สว่างว่าต้องเปรอีกแรงพิมพ์ภาษาไทยให้นิดนึงนะคะถ้าต่างชาติก็ไม่แน่ใจอ่านว่าอะไร QUANG อะค่ะ อีสานนะคะ คุณสุกัญญาเข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องได้นะคะโมค่ะน้องกบสวัสดีจากพ่อใหญ่วิจิตรนะคะสวัสดีคุณเวนราวินด้วยค่ะยินดีต้อนรับคุณเวนราวินนะคะสวัสดีค่ะน้องเอจากพี่กราบสวัสดีคุณส้มกราบสวัสดีพี่วิทย์ด้วยค่ะกราบสวัสดีนะคะเอาพี่จอยสวัสดีคุณกิติยาด้วยค่ะสวัสดีค่ะพี่วันวิไลวันจากพี่กบภูสันนิสานะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทักทายคุณกิติยาด้วยนะคะ คุณกิติยาทำฟู้ดทักนะคะอยู่ที่ดีค่ะคุณวิจักคุณภูใจใจค่ะ สวัสดีพี่ลินจากป้าโม่พาขวัญนะคะสวัสดีพี่จอยจากน้องหวานอาจิมาค่ะ สวัสดีพี่แววตาวันนี้ไป ดูอะไรไปกินหน่อไม้บ้านพี่แววมานะคะทยอยตอบคอมเมนต์ดันคลิปก่อนค่ะโอเคจ้าน้องปูวิวนิ่งมากของพี่จะถ่ายคลิปก็ได้วันมันหวานญี่ปุ่นมา3 โลก็เลยตั้งเตาถ่ายเลยค่ะถ่ายคลิปพี่แววตาวันนี้ไป ดูอะไรไปกินหน่อไม้บ้านพี่แววมานะคะทยอยตอบคอมเมนต์ดันคลิปก่อนค่ะโอเคจ้าน้องปูวิวนิ่งมากของพี่ ยินดีต้อนรับทั้ง15ดวงเนตรเลยนะคะ สวัสดีลำดวนจากป้าโมพาขวัญค่ะ จากพี่เวทินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่วิรวันจากป้าโมค่ะ สวัสดีน้องหมูหมูจากแม่พัชรินค่ะ สวัสดีป้าโมจากพี่กบนะคะแล้วไปเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะคะ ขอตัวลงไลฟ์ก่อน สวัสดีทุกคนค่ะ บ๊ายบายเลยค่ะ บ๊ายบายสวัสดีลำดวนจ้าจากพี่จันยาค่ะ สวัสดีครับทุกๆคนนะคะ ขอตัวออกจากห้องก่อนนะคะ ขอบคุณคุณเอกพยักมากเลยนะคะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจให้ส้มค่ะ ป่วงลงค่ะ <laughs> ป่วงอย่างเนาะพูดเก่งมากค่ะคุณส้มนะคะ อ่านตามคอมเมนต์อย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ได้พูดเก่ง <laughs> แรกๆจากพี่จอยนะคะ สวัสดีป้าโมจากแม่ลินค่ะ สวัสดีคุณเอกพยักจากป้าโมค่ะ สวัสดีป้าโมจากพี่วิเรวันค่ะ สวัสดีครับคุณส้มจากน้องหมูด้วยนะคะ <coughs> ยินดีต้อนรับคุณเอพยักด้วยค่ะ สวัสดีพี่วิไลวันจากเยแตนค่ะ สวัสดีเพื่อนแววตาจากพี่กบนะคะ สวัสดีพี่ลินจาก